สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก หวยเด็ดจะไปทุกท่านกันเลยนะครับนะครับอาจจะบรรยากาศแปลกๆตานะครับซึ่งผมก็ได้มาต่างจังหวัดนะครับเนาะตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนานะครับกักตัวอยู่นะครับก็ยังดีหน่อยนะครับที่อัดคลิปนะครับไว้หลายคลิปอยู่นะครับก็กลับมานี่ก็วันนี้ก็เป็นคืนที่3แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นช่วงที่ผมอัดคลิปก็ สามทุ่มครึ่ง นะครับของวันที่25นะครับก็ ทุ่งนานะครับกักตัวอยู่นะครับเนาะ ทุ่งนาคนเดียวนะครับแถมฝนจะตกแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็สรุป2ตัวล่างนะครับ แมลงอาจจะเยอะนิดนึงนะครับเนาะไฟฝนหน้าฝนเนาะ นะครับกลับมาบ้านนี่พายุเข้านะครับฝนตกทุกวันเลยนะผมกลับมานี่นะครับ ก็เอาตามนี้แหละนะครับเนาะสภาพอากาศนะครับมดแมลงก็ปล่อยเขาไปเนาะนะครับเรามาอยู่ที่ของเขานะครับก็ปล่อยเขาวิ่งเล่นในนี้แหละครับเนาะเขาอยากออกกล้องนะครับ นะครับก็มาสรุปนะครับใน2ตัวล่างนะครับให้ชมกันเลยนะครับจากที่หลายๆสูตรนะครับเนาะก่อนจะสรุปนะครับผมก็จะมานำสูตรนี้มาให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับก็ใกล้เคียงนะครับเนี่ยนะครับ งวดที่แล้วเนาะไปเน้น2 2เยอะไปนะครับที่ไหนได้นะครับมา2 3ซะงั้นนะครับก็ถือว่าหลัก10ก็ยังมาอยู่นะครับหลัก10มาอยู่หลักหน่วยนี่นิดเดียวนะครับก็เลยจะตามในสูตรนี้ต่อนะครับก็มาดูกันนะครับแล้วก็จะมาสรุปชุดล่างนะครับให้ดูกันนะครับก่อนที่ฝนจะตกนะครับเนาะ นะครับก็กักตัวนะครับ กลับมาบ้านเนาะเรามาจากนะครับต่างถิ่นต่างที่นะครับ ยิ่งเป็นชลบุรีด้วยนะครับเรากลับมาเราก็ต้อง มากักตัว นะครับ เนี่ยถ้าได้ยินก็นั่นแหละครับเสียงลมครับลมแรงมากเลยนะครับ ได้บรรยากาศนะครับชิวๆเลยนะครับเนาะ นี่นะครับก็จะเป็นสูตรขั้นตอนสูตร นี่ครับเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับเราจะเอาผลในงวดที่แล้ว ผลในงวดที่แล้วนะครับก็จะเป็น ในงวดที่แล้วก็จะเป็น0 0 4 6 7 5 0นะครับแล้วก็2 3นะครับก็นี่แหละครับผมชอบบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้แหละครับเนาะนะครับ วิธีการของสูตรนะครับเราจะหาในตัวยืนก่อนนี่ก็ตามนี้เลยนะครับเราจะเอาในหลักหมื่น หลักหมื่นก็จะเป็น4ตามมาด้วยในหลักพันก็จะเป็น6แล้วก็ในหลักร้อยนะครับก็คือ7แล้วก็จะบวกนะครับบวกบวกบวกนะครับด้วยเลขคงที่6 9แล้วก็6เนาะ4บวก6นะครับได้10ก็จะเป็น0 6บวกกับ9นะครับได้15 7บวกกับ6ได้13นะครับก็บวกกันก็จะได้8แล้วก็ยืน8ตัวนี้ไว้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาหาในหลัก10กันเลยนะครับ หลัก10นะครับหลัก10หลัก10เราก็จะนำ นะครับ ก็คือก็จะเป็นในหลักร้อยหลักร้อยก็จะเป็น7แล้วก็ คูณด้วยเลขคงที่9นะครับ79นะครับเป็น63แล้วก็ นำมาบวกนะครับ บวกกับเลขคงที่ตัวนี้เลขตัวนี้ที่เราคูณที่แรกนะครับก็เป็น8 1บวก3บวกกับ8ได้11นะครับ ก็จะ ได้1เนาะแล้วก็ลบไป1นะครับลดแต้มเนาะเหมือนลดแต้มจาก1ก็จะเป็น0นะครับก็จะได้2ตัวแล้วนะครับในหลัก10ต่อมานะครับในตัวที่3เนาะก็จะมี3ตัวนะครับ10ตัวที่3นะครับเราก็นำในหลักร้อยหลักร้อยก็คือ7เนาะ ก็จะคูณด้วยเลขคงที่8แล้วก็จะเป็นในหลัก10ล่างนะครับ10ล่างก็จะเป็น2คูณด้วยเลขคงที่3แล้วก็จะเป็นหน่วยล่างนะครับก็คือ3คูณด้วยเลขคงที่9เนาะ ตามนี้นะครับ78นะครับ78เป็น16 2 3เป็น6 3 9นะครับเป็น7 6บวก6เป็น12นะครับ2บวก7เป็น9ได้9ตัวนี้นะครับเราก็นำ8มาบวกนะครับ ก็จะ9บวก8ก็จะได้7นะครับ นี่หลัก10ก็จะมี107นะครับ ต่อมาในหลักหน่วยอย่าเพิ่งตกเด้อฝนนะครับ หลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลักหมื่นหลักหมื่นก็จะเป็น4คูณด้วยเลขคงที่7แล้วก็จะเป็นในหลักพันหลักพันก็คือ6คูณด้วยเลขคงที่6นะครับแล้วก็หลักร้อย7คูณด้วยเลขคงที่7นะครับ ก็จะ47นะครับ47เป็น8 66นะครับ66เป็น36 7 7เป็น19บวกกัน3ตัวนี้นะครับ8บวก6เป็น14 4บวก9ได้13นะครับก็อย่าลืมนำ8ตัวนี้มาบวกอีกนะครับ ก็บวก8นะครับ3บวกกับ8เป็น11ก็บวกเพิ่มไป1เลขคงที่นะครับเป็น2นี่แหละครับในหลักหน่วย ต่อมานะครับในตัวที่3หลักหน่วยก็มี3ตัวเนาะเหมือนหลัก10นะครับก็นำในหลักแสนนะหลักแสนเป็น0คูณด้วยเลขคงที่2นะครับ0คูณอะไรก็จะเป็น0นะครับ บวกหลักพันนะครับนี่เหมือนตามสูตรเลยนะครับบวกหลักพัน หลักพันก็จะเป็น6เนาะ แล้วก็บวกกับ8ตัวนี้ นะครับ0บวก6ได้6 6บวก8ได้14เนาะ นะครับ หลัก10ก็จะมี1 0แล้วก็7เนาะ1 0 7 1 0 7 1 0 7หลักหน่วยก็จะมี1 2 4ก็จะเป็น1 1 0 1 7 1 1 2 0 2 7 2 1 4 0 4 7 4นะครับ นี่แหละครับ ชุดล่างนะครับ2ตัวล่างนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงนะครับอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับนั่นแหละครับก็ นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับ นะครับย้ำพอปูเด้อย้ำพอใหญ่นะครับก็พึ่งตกเด้อครับแต่ผมอัดคลิปแล้วกันเด้อครับ นะครับ กลางทุ่งนาป่าเปลี่ยวคนเดียวนะครับแถมยังลมแรงฝนจะตกแล้วนะครับ นะครับ ก็2ตัวล่าง ชุดล่างนะครับ8คู่เนาะเหมือนทุกๆงวดนะครับที่ผมสรุปให้จะลงก่อนหวยออกนะครับ6วันนะครับ6วันประมาณนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกันทุกคนทุกท่านนะครับ นี่แหละครับ9คู่นะครับเนาะก็บังเอิญนะครับบังเอิญนี่มาชนกัน นะครับกับสูตรเลยนะครับนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำล่วงหน้านะครับก็บังเอิญว่าชนกันนะครับนี่ แถมบางตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่านะครับล่างเนี่ยนะครับล่างน่าจะมีไม่3ก็4นะครับล่างนะครับเด่น รองก็จะเป็น9นะครับเนี่ย แล้วผมคิดว่าล่างนะครับ ซึ่งหลายๆสูตรเลยนะครับ ก็ให้มาตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะติดเลขดับเนาะถ้าดับชนเด่นนี่เลือกเอาตัวดับนะครับก็คือ4นี่แหละครับ ชุดล่างนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีถ้าถามผมชอบตัวไหน ผมคิดว่าน่าจะมาเนาะ7ในงวดนี้ นี่แหละครับ ก็ เอาตัวนี้ด้วยนะครับอันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ อายุพ่อผมนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ท่านก็ นะครับรักษาตัวโควิดอยู่นะครับก็ขอให้พ่อปลอดภัยเด้อครับเนาะ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นใน1 2 3 4นะครับ นะครับเอา6คู่เนาะเหมือนโค้งสุดท้ายนะครับชุดบนล่างอันนี้เฉพาะชุดล่างนะครับ8คู่ ก็ ใครชอบตัวไหนคู่ไหนนะครับลองดูนะครับเผื่อ แมลงนะครับจะมาจับเนาะนะครับลองวางไว้สักนิดนึงนะครับนะครับชอบตัวไหนก็จับไปเด้อครับเนาะ นะครับก็งวดของวันที่1นะครับ1กันยายนนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวได้แนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆนะครับเผื่อมานอนทุ่งนานะครับเผื่อได้นะครับโชคได้ลาภเผื่อนะครับเจ้าที่เจ้าทางนะครับเผื่อ สถานที่นะครับที่อยู่นะครับเผื่อท่านนะครับจะ ให้โชคให้ลาภนะครับผมเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญนะครับบนโลกใบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถูกกำหนดไว้แล้วนะครับ ทีแรกผมก็ว่าจะได้มาอยู่นะครับดูแลแม่เนาะ นะครับเอาไปเอามายังไงไม่รู้นะครับได้มาอยู่คนเดียวนะครับเนาะ แทนที่จะได้มาดูแลคนอื่นนะครับ แทนที่จะอยู่กันคนสองคนเนาะผมต้องได้มาอยู่คนเดียวนะครับ คืนที่3แล้วครับเนี่ยนะครับเนาะนะครับไหนๆก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนี่นะครับก็แมลงมาจับตรงนี้นะครับใช่ไหมเนี่ยเป็นฝุ่นเป็นเศษนะครับมาตรงนี้ สงสัยตัวนี้มั้งนะครับจะมานะครับก็ตามนี้นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นั่นมาแล้วครับมาแล้วครับอีกตัวหนึ่งตรงไหนตรงไหนเลขไหนครับเลขไหน นะครับวิ่งไปทั่วเลยครับ <laughs> ไปตัวนี้ก่อนเนาะเมื่อกี้นี่ นะครับ มาตัวนี้นี่นะครับแล้วก็ตัวนี้นี่ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็ประมาณนี้นะครับสรุปแล้วก็จะมีชุด2ตัวล่างเนาะสูตรนี้ก็เข้ามาบ่อยอยู่นะครับงวดที่แล้วลงเป็นงวดแรกเนาะก็ตามกันได้นะครับสำหรับในสูตรนี้ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีช่วงนี้รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ